เอาน้ำใส่อีกเหม็น น้ำกระจาย 3,000 รอบ 3,500 4,200 รอบ 4,500 4,600 4,700 โอ้ มาตามงานนะครับ เป็นปั๊ม3นิ้วนะปั๊ม3นิ้วเขาจะเอาไปดูด เพื่อบำบัดน้ำเสียในโรงแรมนะครับ เอาปั๊ม3นิ้วเลยดูดแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะต้องเพิ่มออกซิเจนยังไงนะครับเขาบอกว่าเขามีระบบบำบัดน้ำเสีย ต้องการที่จะประหยัดพลังงานนะฮะ โดยจะใช้ปั๊ม3นิ้วโซลาร์เซลล์ของชาลีนี่แหละนะฮะ ผมก็เลยมาตามงานนะครับวันนี้ผมจะลองต่อสายไฟเองนะครับ สายไฟ จากโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านนะ แล้วจะลองทดสอบนะครับว่ามันสามารถจะหมุนสูบน้ำได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำนะอาจจะแค่ทำให้มอเตอร์มันหมุนนะมอเตอร์ปั๊มมันหมุนนั่นแหละนะก็จะสูบน้ำได้แล้ว ส่วนตัวนี้อาจารย์เข้มกำลังพันอยู่ครับ น่าจะเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือเปล่าใช่เปล่าอาจารย์เข้ม ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พันนี้ตามคำสั่งของชาลีอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยเป็นทองแดงแท้นะครับรับรองเป็นทองแดงแท้นะครับไม่ต้องสงสัยว่าจะเป็นทองแดงแท้หรือเปล่าครับดูครับเส้นขนาดไหนครับเส้นใหญ่มาก ตัวนี้ใช้4ทบอะครับ4ทบเลยนะครับ4เส้นเลยอะ4เส้นเลยฮะ ทองแดงแท้ไม่ใช่อลูมิเนียมครับ เสร็จยัง ปั๊มน้ำอ่ะ ไหนล่ะปั๊มน้ำของ เฮียที่จะไปใช้กับบ่อบำบัดน้ำเสีย
นี่ไง
อันนี้ นี่มอเตอร์เนี่ย
โอ้อันนี้ของโมพูดเอความไกล
ฟาร์มไก่เหรอ
ไม่ใช่ เขาเอาไปขับอะไรอ่ะไอ้ทออะไรนะ
ท่อ
หอยโขงที่เขาไม่ใช่หอยโขงไอ้ที่เขาโยนไปในน้ำเลยอ่ะ
ไปโยนในน้ำคืออะไรวะ
ไม่เห็น
ปั๊มจุ่มเหรอ
เออปั๊มจุ่มอ่ะเขาไปต่อ
อ๋อได้โบ้เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันยาวไง เห็นเขาไปจับเครื่องยนต์อ่ะที่เขาโยนลงในน้ำเลยอ่ะแล้วก็มันก็ปั๊มเปิดมอเตอร์แล้วปั๊บมันก็ทำงานเลยไง มันสายอ่อนๆอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
ต้องเข้าไปก่อนเข้าไปดูก่อนเขาเรียกอะไรนะ
เอากี่แรงอ่ะ
มีห้าแรง
ฮะ
ห้าแรง
5แรง
อันนี้ได
อันนี้ไดนาโม
ใช้ได DC ลูกค้าไว้ปั่น
ได DC
เสมอ DC
อันนี้ผลิตไฟฟ้าครับอันนี้เป็นมอเตอร์ หน้าตา เหมือนกันนะ
เหมือนกันมีซูเหมือนกัน
อยู่ที่ระบบการพันนั่นเอง เอาไหนอ่ะของพี่อ่ะ
นี่ไง
นี่ใช่ไหม
ใช่
ปั๊ม3นิ้วนะ
หมู
3นิ้วนี่ฮะปั๊ม3นิ้วครับนี่ฮะ ปั๊มขนาด3นิ้ว ท่อส่งท่อดูดตรงไหนวะเนี่ยข้างหน้าใช่ไหม3นิ้ว ใช้กับโซล่าเซลล์ครับ2แผง4แผง6แผง ต่อน้ำก่อนเด้อ ถ้าอยากแรงก็4แผงนะครับ4แผงก็แรงมากเลยนะที่ส่งไปคอมเมนต์ใช่ไหม โอ้โหพุ่งเป็น2เมตร3เมตรเลย อันนี้ก็ พี่จะให้พี่ต่อใช่ไหม
ต่อมันเหมือนยากว่าใช้ต่อสามเส้นอย่างนี้
เดี๋ยวแนะนำก่อน นี่ครับเอาโซลาร์เซลล์ก่อนแล้วกันนี่
ไม่นี่ไฟสายของมอเตอร์
มอเตอร์ สายของมอเตอร์
ใช่
นี่นะครับอธิบายกัน
สามเส้นนี่
สายของมอเตอร์ทำไมสายน้อยอ๋อต่อสาย
ไม่มันสั้น
อ๋อนี่ครับสายของมอเตอร์3เส้นนะครับ เป็นไฟ3เฟสใช่ปะ
ใช่
3เฟส DC อ่ะ
มันเป็น AC แหละแต่ว่าโวลต์มันต่ำ
อ๋อเป็น AC แหละยังไงก็เป็น AC ใช่ปะ
ใช่ AC แหละแต่ว่าโวลต์มันต่ำครับ
โวลต์มันต่ำโวลต์ประมาณ
ใช่ 50 โวลต์ไม่ว่า
เริ่มทำงานที่ประมาณ
48
48ยันถึง
ถึง94 โวลต์
94 95โวลต์
ใช่ถึง100
ถึง100
อย่าให้เกิน100
อย่าให้เกิน100แล้วกันเดี๋ยวพัง
เกิน100ระเบิด
เอาแล้วเขียนอะไรวะเนี่ย95คืออะไร
95 โวลต์นะ DC อ่ะ
อ๋อ DC จากโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบ
ใช่ 48ถึง95
48ถึง95โวลต์ ฝั่งนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับมีเครื่องหมายบวกลบเห็นไหมบวก
แดงไงแดงเขียวไง
บวกแดง กับลบเนี่ยลบก็คือลบนั่นแหละไอ้ฝั่งนี้ครับเป็น220โวลต์ไฟบ้านนะ เอาไฟบ้านเข้า220โวลต์ แต่มันก็จะมาผ่านอินเวอร์เตอร์ใช่ป่ะ แปลงไฟเป็น เท่าไหร่นะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวไหนตัวนี้
ใช่
แปลงไฟเป็นระบบ DC ก่อนนะครับ48ถึง100โวลต์แล้วกันประมาณนี้
เดี๋ยวจะวัดรอบไปดู
วัดรอบให้ดู
จะต่อให้
ให้พี่ดอกกันดิ
โอ้ยแค่หมุนเฮ้ยมันยาก
เอาเป็นคนใหม่นะคนใหม่เอาเถอะถ่ายให้เห็นหน้าพี่นะ เห็นครับนี่เขาไม่คนใหม่เขาสงสัยว่าไอ้สายสามเส้นเนี่ยมีสาย U สาย W สายอะไรวะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปคิดมากถ้ามันสายขวาก็ให้ดูตรงนี้นี่เอานี้ออกดีกว่า
เอาออกไป เอาฟ้าไปก่อนนะครับเอาเนี่ยเราจะเรียงไง ถ่ายเส้นกันนะ นี่ไม่จะเป็นต้องเรียงไหมเนี่ย
ปกติมัน
ไฟอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่เป็นไรสายเลย
ดูกันสิดูในจอเห็นไหมเนี่ย
เห็น
เอาเรียงให้เป็นระเบียบก่อนนะ
ใช่
เอาเรียงให้เป็นระเบียบก่อนว่างั้นเนี่ย
ไอ้นี่ต้องใช้สายเบอร์6
เบอร์6นะครับ
ใช่ถึงเบอร์8ก็ได้
เอาเรียงไงวะไม่เห็นจะเป็นระเบียบเลย
ไม่เป็นไร
เอามานี่
เสียบเข้านี่เลย
เสียบเข้านี่เลยรอดมานี่ไง
terminal
ยังไงก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่สายไหนก็ได้ถ้ามันหมุนกลับด้านก็เดี๋ยวจะทำให้ดูสลับสายเฉย
คือไม่ต้องเครียดมากว่าสาย1สาย2สาย3อะไรเงี้ย เอาเรื่องไงมันไม่มีแว่นทำไมวะเนี่ย เอาถ่ายนี่นะนี่ นี่นะ อันนี้ครับก็ไข โหแล้วมันจะได้ไงวะเนี่ย นี่ใช่ไหม
ๆใช่
แล้วก็แหย่เข้าไป
ใช่
เนี่ย แต่จริงต้องเอาสายเบอร์6นะครับ เอาให้เห็นเลย ตัวนี้เนี่ย
เห็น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 อยู่
เห็นป่ะ
ขาวแล้ว
แค่นี้
ผมว่าอย่าให้สายมันโดนกันไม่ได้นะคนนี้นะ
อย่าให้สายมันโดนกันนะ
สายโดนกันเนี่ยระเบิดเลย สุดมันต้องใช้ผู้อ่านเปล่า
คืออย่าให้สายมันโดนกันถ้าโดนกันพังแน่นอนใช่ไหม พังแน่ๆ มีคนต่อแล้วมันสายโดนกัน
ช็อตหมด
ช็อตหมดเลยครับ แต่ว่าช่างไฟเขาคงจะมีความชำนาญ นี่เห็นไหมพอได้ไหมจานชลี นี่ครับ
ไปไม่อาจารย์หรอก
สาย1สาย2สาย3
เพราะว่าผมไม่มีลูกศิษย์อาจารย์หรอก
แต่ว่าที่นี้เราจะดูได้ไงว่ามันหมุนถูกทาง
ก็ดูใบพัดมันไง
ดูใบพัดต้องหมุนทางไหนครับ
ถ้าเราดูเนี่ยมันต้องหมุนไปทางเข็มนาฬิกาฝั่งนี้ไง
มันต้องหมุนมาตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ มันถึงจะดูดน้ำขึ้นนะ
ใช่
มันต้องหมุนมาทางนี้นะครับมันถึงจะดูดน้ำขึ้น
มันก็เสียบเลยนะ
ฮะอย่าเพิ่งดิ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนี่คือ
แล้วก็เปิดมิเตอร์เนี่ย
เดี๋ยว ปลั๊กอะไรเนี่ย
ไป220ไง
อ๋อไฟ220เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อดีไง
เอา อ๋อนี่ครับไฟ220ครับ
เปิดมิเตอร์ขึ้น
อันนี้คือเดี๋ยวอันนี้คือเปิดนะครับ
64โวลต์
64โวลต์ คือไฟ220นี่ต่อเข้าเส้นไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
จะสลับกันยังไงก็ได้นะครับ ส่วนไอ้บวกลบในโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมจะต่อโซลาร์เซลล์ด้วยแต่ว่านี่ จะลองไฟบ้านก่อนนะไฟบ้านนี่เข้า220แต่ว่าใช้งานจริงก็จะแปลงที นะแปลงทีเป็น DC ใช่ปะ
มันก็เหมือนกันนี่แหละ
มันต้องแปลงเท่าไหร่มันต้องทำงานที่48โวลต์ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันก็ทำไง
ใช่ปะ
ตอนนี้มัน48 64 72
อ๋อมันแปลงของมันเองมันต้องยุ่งกับมัน
ใช่มันต้องไปย่อทำไม
ทีนี้เอาที่เราจะต้องทำไงเร่งไงเนี่ย
อ้าวก็นี่ไง
อันนั้น
อันนี้หมุนไม่ถูกด้านนะเห็นไหมหมุนมาทางไหน
เดี๋ยวผมจะเร่งนะครับ
เนี่ยดูชัด
นี่ครับเร่งวอลุ่ม
หมุน หมุนหมุนปิด
เห็นไหม หมุนผิดด้านครับ
ปิดด้านปิดก่อน
หมุนทวนเข็มนาฬิกาผิด
ถ้าในปั๊บก็ปิดก่อน
ปิดเป็นไง
ไม่ต้องไม่ปิด ก็แค่เนี้ยแล้วก็สลับสายอ่ะ
สลับสาย
ใช่
สลับแค่2สายเอาสายไหนก็ได้
ใช่อันนี้ทำแบบอย่างง่ายๆเพราะว่า
นี่ครับสลับ 2สาย
มันไม่
เอาสายไหนก็ได้มาสลับกันนะครับ1เป็น2 2เป็น1แล้วแต่กัน1เป็น1เป็น3 3เป็น1แล้วแต่ทีนี้นี่ผมจะลองบิดใหม่นะครับ
ปรับใหม่
ถูกด้านยัง หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วหมุนช้าๆเห็นปะ นี่ครับหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วครับก็เร่งรอบได้เลยครับ เร่งไปฮะรอบที่แนะนำคือ
ตอนนี้3,000 วัตต์รอบอยู่แล้ว
ตัวนี้3,000 กว่ารอบไปเหรอ
ใช่ก็ปรับไปผมเลย
ประมาณเท่าไหร่ รอบขึ้นแล้วครับ 2,400 3,300 รอบประมาณ
3,000 กว่า
ประมาณนี้นะ 3,000 รอบต่อนาทีครับ รอบที่แนะนำสำหรับมอเตอร์ตัวนี้ใช่ไหม
ของมันเดิมๆก็ รอบประมาณนี้เหมือนกันเห็นไหม
เดี๋ยวของมันเดิมๆรอบที่เท่าไหร่
รอบ3,000 รอบอ่ะ
อ๋อมันมา 3,000 รอบอยู่แล้วฮะ
อันน่ะใส่น้ำแล้วเซนยัง จะมีกลิ่น
ไม่เหรอ
ไม่ได้หรอก
รอบประมาณ 3,000 รอบนี่ครับ 3,000 รอบ เอาทีนี้ไฟบ้านแล้ว โซลาร์เซลล์ทำไง
โซลาร์เซลล์ไม่ได้เอามาเลยเนี่ย
เอาน้ำใส่อีกนิดเหม็น
แรงเกินอ่ะ
ฮะ 3,000 4,000น่ะ เลขได้ 4,000 รอบขึ้นไปเลยครับ
แต่ว่าถ้า72อ่ะอยู่มัน5,000 รอบอ่ะ
72อยู่ที่ 5,000 รอบอันนี้เข้าเท่าไหร่เข้า64อ่ะ
64
เอาแล้วเอาไงเนี่ยโซลาร์เซลล์
แล้วก็เผื่อไว้ไง
เอาโซลาร์เซลล์เข้าดิ
โซลาร์เซลล์ไม่ได้โตสายเลย
เอาโซลาร์เซลล์นะให้เฮียดูหน่อย เนี่ยดับไฟบ้านก่อน ยกคันเอาลงก็เอาสายโซลาร์เซลล์เข้าครับแดงบวกนะครับ อันนี้จะหนีบเฉยๆนะแต่จริงๆมันต้องเป็นสายของมันใช่ไหม
ใช่แต่นี่ก็ว่าเราลองงานก็ต้องนี่
อันนี้จาก switching แปลงเป็นDC ครับ72 โวลต์ เขาเนี่ยครับ สมมุติว่าเป็นสายโซลาร์เซลล์ครับ
ต้องสายโซลาร์
บวกลบครับอันนี้มาจาก switching ตัวนี้นะครับ แปลงไฟบ้านเป็น DC อยู่ที่ประมาณ72 โวลต์เข้านี่ครับ เนี่ยบวกลบนี่นะครับ นะมีเครื่องหมายบวกและก็เครื่องหมายลบต่อให้ถูกนะ ก็เปิด switching ไปที่72 โวลต์นะ
72นี่ก็ขึ้น
ก็คือประมาณ2แผงนะใช้แนะนำที่2แผง450 วัตต์2 แผงครับ
แล้วก็ 72ขึ้น
72 73นี่นะครับ นี่ก็เร่งได้เหมือนเดิมเอาเร่งเลย อันนี้ไฟโซล่าอย่างเดียว
นาที4,000 ล้อนะ
ที่ 4,000 รอบ โอ้น้ำกระจาย 3,000 รอบ 3,500 4,200 รอบ 4,500 4,600 4,700 โอ้ โอ้
อันนี้ถ้า 72โวลต์ก็ประมาณ
สุดยอดมาก
4,700 รอบ
72 โวลต์นี่อยู่ที่ 4,700 รอบแล้วเมื่อกี้ แล้วจะแนะนำยังไงเนี่ยให้เขาเร่งไปเลยที่กี่เปอร์เซ็นต์
เปิดทิ้งเลย
เปิดทิ้งไว้เลย
ก็เผื่อว่าเวลาน้ำมันเข้ามามันก็ drop ของมันเอง
อ๋อเวลาน้ำเข้ามามันก็จะ drop ของมันเอง หมุน volume นี้ไปประมาณที่เลขเท่าไหร่
แล้วก็ปรับอยู่ที่ประมาณสัก50ก็พอ
50% นะครับ นี่โอ้โหรอบจัดมากรอบโคตรจัด ทรงพลังมากนะฮะ ไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เอาเบอร์เอาดิ หมุนไปที่ 50% เนี่ยฮะกึ่งกลางเนี่ย 50% นี่ครับเป็นปั๊ม3 นิ้ว ที่จะไปใช้กับบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงแรม แต่จริงก็ใช้ดูดห้วยหนองคลองบึงได้สบายมากนะครับ ได้เลย3 นิ้ว สรุปก็คือว่านี่ฮะต้องต่อให้ถูกนะครับถ้าต่อไม่ถูกแค่สลับแค่สาย2สายนี่ เอาลงกัน สาย2สายนี่ครับสลับจากซ้ายเป็นขวาเอ้ยจาก1เป็น2จาก1เป็น3ก็แล้วแต่จับมาแค่2เส้นสลับกันนะครับ ให้ใบพัดข้างหลังมันเนี่ย นะ จริงๆมันมีฝาครอบปิดใช่ปะนี่เราเปิดไว้นะ
บัดลง
ใบพัดข้างหลังมันนี่หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เนี่ยให้หมุนอย่างนี้นะฮะถ้ามันหมุนทวนเข็มอย่างนี้แปลว่าผิดด้านดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับมันต้องหมุนอย่างนี้นะครับหมุนอย่างนี้ถึงจะดูดน้ำขึ้นครับ โอเค แล้วนี่ก็คือปั๊มดูดน้ำนะ DC Brushless นะฮะ3 นิ้วครับ ใช้2ระบบครับโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านได้ด้วยครับ ขนาด3 นิ้วนะครับ เนี่ยวิธีการต่อก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะก็ต่อเข้าไปตามนี่นะครับ คือสายมอเตอร์นี่คือมี3เส้นใช่ไหม ก็ต่อเข้าช่องนี้นะครับ3เส้นเนี่ย นะฮะแล้วไฟบ้านก็คือเข้าตามที่เขียน label ไว้นะครับ ที่เขียน label ไว้นะครับ แล้วดูว่าหมุนถูกด้านหรือเปล่านะถ้าไม่ถูกด้านก็กลับสลับสายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวส่งให้เฮียแกนะครับไปใช้กับ บ่อบำบัดน้ำเสียของโรงแรมนะครับเฮียแกมีระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ อยู่แล้วนะต้องการประหยัดพลังงานครับปกติก็ใช้ไฟบ้าน220 โวลต์แต่นี่อยากจะประหยัดก็เลยให้ชาลีมาพันเป็น ระบบ DC Brushless นะครับเพื่อที่จะใช้กับโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านสลับกันนะด้วย จะได้ประหยัดยิ่งขึ้นนะฮะโอเคครับ